สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแก้วโป่งข่าม ซึ่งเป็นหินศักดิ์สิทธิ์และเครื่องรางที่มีพลังปกป้องคุ้มครองมาก โดยเฉพาะแก้วขนเหล็ก ที่ขึ้นชื่อในด้านความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หากใครได้ครอบครอง จะช่วยปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตราย และยังช่วยเสริมโชคลาภได้อีกด้วย เรื่องราวเหล่านี้นะครับเล่าขานกันมานานจนกลายเป็นตำนานลี้ลับ ที่คนไทยหลายคนยังศรัทธาและเชื่อถืออยู่ แก้วโป่งข่ามนะครับเป็นหินชนิดหนึ่งที่พบมากในแถบภาคเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะที่จังหวัดลำปางและเชียงใหม่นะครับ คนโบราณมีความเชื่อเกี่ยวกับแก้วโป่งข่าม ว่าเป็นหินที่มีพลังในการปกป้องคุ้มครอง เป็นเครื่องรางปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เพราะในอดีตเชื่อกันว่าแก้วนี้มีพลังจากธรรมชาติ ซึ่งมาจากธาตุต่างๆ ที่สะสมตัวกันจนกลายเป็นหิน และแก้วโป่งข่ามนี้นะครับ มีด้วยกันหลากหลายชนิด บางชนิดเป็นแก้วใสๆไม่มีสี ส่วนแก้วขนเหล็กนั้นมีลักษณะที่พิเศษ คือเป็นเส้นขนที่คล้ายเส้นแร่เหล็กฝังอยู่ข้างใน บางคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเหมือนเส้นขนที่ถูกสาปและถูกจับฝังไว้ในแก้ว เล่ากันว่าคนที่มีวาสนาเท่านั้นจึงจะได้ครอบครอง เพราะแก้วชนิดนี้ไม่ได้หาง่ายเลย คนในอดีตจึงถือว่าใครที่ได้ครอบครองแก้วโป่งข่ามนั้น ถือว่าเป็นคนมีบุญ และได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของแก้วขนเหล็กนั้น เล่ากันว่าแก้วขนเหล็กช่วยปกป้องเจ้าของจากภัยอันตรายต่างๆ โดยเฉพาะภัยอันตรายที่มาจากวิญญาณชั่วร้าย คนที่มีแก้วนี้ติดตัวเวลาที่เดินทางเข้าป่า หรือไปในสถานที่เปลี่ยว จะไม่พบเจอกับสิ่งลี้ลับ หรือสิ่งที่ไม่ดีที่แอบแฝงอยู่นะครับ บางคนบอกว่าเมื่อใดที่แก้วขนเหล็กเกิดเรืองแสงขึ้นในความมืด นั่นแปลว่าเจ้าของจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย และแสงของแก้วจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า ช่วยให้เจ้าของรู้สึกปลอดภัย และมีความมั่นใจมากขึ้น หลายคนบอกว่าเมื่อมีแก้วขนเหล็กติดตัว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ราบรื่น ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคที่หนักหนาเกินไป แก้วขนเหล็กยังเป็นที่นิยมในหมู่ของผู้ประกอบการอาชีพที่ต้องเดินทางบ่อย เช่นพ่อค้า แม่ค้า นักท่องเที่ยว และนักเดินทางไกล เพราะเชื่อว่าจะคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและภัยต่างๆ มาถึงตำนานที่ลี้ลับเกี่ยวกับแก้วขนเหล็กกันบ้างนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านในจังหวัดลำปาง ที่มีชื่อว่าพ่อเฒ่าไม้ พ่อเฒ่าไม้เล่าว่าเขาเป็นคนที่ครอบครองแก้วขนเหล็กมาเป็นเวลาหลายสิบปี และในวันหนึ่งเขาต้องออกเดินทางไปทำธุระในป่าลึก ระหว่างที่เดินทางเขาเจอเหตุการณ์ประหลาด คือได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้อยู่ไกลๆ ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีคนอยู่เลย พอเดินไปตามเสียงก็พบกับเงาของผู้หญิงที่หายไปในพริบตา แต่สิ่งที่น่าประหลาดก็คือแก้วขนเหล็กในกระเป๋าของพ่อเฒ่าไม้กลับเรืองแสงขึ้นมา ซึ่งพ่อเฒ่าเชื่อว่านี่คือการเตือนภัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่บอกว่าอย่าได้เข้าไปยุ่งกับวิญญาณ หรือสิ่งที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยว อีกเหตุการณ์เกี่ยวกับพ่อค้าคนหนึ่ง ที่เป็นเจ้าของแก้วขนเหล็ก เขาถูกโจรป่าดักปล้น แต่พอโจรจะเข้ามาใกล้ๆ แก้วขนเหล็กก็เรืองแสงขึ้นมา และทำให้โจรรู้สึกกลัวจนหนีหายไปในความมืด เรื่องราวแบบนี้เป็นสิ่งที่หลายคนบอกต่อๆกันมา เพื่อยืนยันว่าแก้วขนเหล็กไม่ใช่แค่หินธรรมดา แต่เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเจ้าของ สำหรับประสบการณ์ของคนที่ได้ครอบครองแก้วขนเหล็ก ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ เช่น คนหนึ่งชื่อว่าลุงคำ เป็นนักสะสมแก้วโป่งข่าม และเขาเล่าว่า ในคืนหนึ่ง เขานอนหลับอยู่ และฝันเห็นวิญญาณของหญิงสาว เดินเข้ามาจ้องหน้าเขา พอลุงคำตื่นขึ้นมา เขารู้สึกขนลุกและหวาดกลัวมาก แต่เมื่อมองไปที่แก้วขนเหล็กที่อยู่ใกล้ๆ กลับรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ช่วยปกป้องเขา ลุงคำเชื่อว่าแก้วขนเหล็กนี้มีวิญญาณที่ดูแลและคอยปกป้องเขาอยู่ เรื่องแบบนี้เล่ากันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนที่ครอบครองแก้วขนเหล็กมายาวนาน หลายคนบอกว่าแก้วนี้มีพลังลึกลับบางอย่างที่ยากจะอธิบาย แต่เมื่อได้สัมผัสกับประสบการณ์เอง จะรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่อาจอธิบายได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของแก้วขนเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นตำนานความเชื่อและเรื่องราวลี้ลับ ที่หลายคนเชื่อว่ามีพลังในการปกป้องคุ้มครองจริงๆ แก้วขนเหล็กไม่ใช่แค่หินธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่ถูกยกย่องว่าเป็นของขลังชั้นสูงของไทย ใครที่สนใจเรื่องลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะได้ข้อมูลที่น่าสนใจไปพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ